มีข่าวอีกอีก แวดวงหนึ่งแวดวงนักกีฬาหลายท่านก็คงจะรู้จักกันดีนะครับหลังจากที่ทีมนักวอลเลย์บอลสาวไทยเราคว้าแชมป์วอลเลย์บอลเอเชียไปแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
คนที่เป็นดาวคนหนึ่งในนั้นนะฮะก็คือมีหลายคนแหละฮะแต่คนที่มีแฟนๆติดตามมาตลอดก็คือคุณปลื้มจิตร์ ถินขาวนะฮะ
อ๋อ
หลังจากที่ ได้เป็นแชมป์หรือว่าก่อนจะเป็นแชมป์ก่อนจะเป็นแชมป์ปรากฏว่ามีคนไปดูใน ไอ จี เธอ Instagram ของของคุณหน่องปลื้มจิต
ครับ
นะฮะก็ปรากฏว่า มีรูปของผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ ซึ่งคุณปลื้มจิตเนี่ยนะฮะได้เขียนเอาไว้ด้วยนะครับว่ามีคนมาเชียร์สู้สุดใจนะฮะ จนเหล่าบรรดาแฟนคลับของปลื้มจิตก็เลยสงสัยว่าผู้ชายคนนี้ใครหนอเป็นแฟนแน่เลยเพราะว่ารูปที่ลงนั้นแบบแบบใกล้ชิดมาก
เลอ
นะสนิทสนมมากนี่แหละฮะ
อ๋อ
นี่แหละฮะ
คนที่เกาะไหล่อยู่นะฮะ
ใช่ฮะคนที่ถูกที่ถูกเกาะนี่แหละฮะ
เออ ครับ
เห็นไหมฮะ
อ๋อนี่แหละ
ผู้ชายคนนี้ก็คือและมีบางคนก็เขียนด้วยนะฮะว่า อิจฉาพี่มิกกี้ที่มีแฟนแบบพี่หน่องอ้าว
อ้าว
ผู้ชายคนนี้ชื่อมิกกี้ฮะ
ครับ
ผู้ชายคนนี้ชื่อมิกกี้หรือว่าคุณนนท์อันภาสนะฮะ ลูกชาย สุดหล่อของโค้ชนักรักบี้ทีมชาติไทยคุณสุภรัตน์อันภาสกับคุณแม่นะฮะดรสิริพรนะฮะอันภาส จาก Oregon State University อเมริกานะฮะหมายถึงว่าเรียนจบที่นั่น
อืม
อืม
แล้วก็คุณมิกกี้นั้นก็มีดีกรีเป็นนายแบบเคยติดโผห้าสิบหนุ่มในฝันจากนิตยสารครีโอด้วย
อืมอืม
โอ้โห
เป็นไงฮะ นี่ฮะ
เป็นนักกีฬาด้วยใช่ไหม
เป็นนักกีฬาด้วยเป็นนายแบบ
เป็นนายแบบด้วย
และหน้าตาแบบออกแนวโอ้โหใสหวานเลยนะฮะ
โอ้โห
โอ้โห
แม
อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะฮะค่อนข้างชัดเจนแล้วล่ะฮะ
่ ครับ ก็ดีใจด้วย
ที่ผ่านมาคุณปลื้มจิตไม่ค่อยมีข่าวแบบนี้เลยนะ
ไม่ค่อยมีข่าว
<laughs>